สวัสดีครับผมกลับมาอยู่ในเกม Battle Cat กับ Event River City ครับ ปล่อยไว้นานละ ต้องมาเคลียร์หน่อยละ รู้สึกว่าด่านมันเริ่มมาเยอะละ โอเคครับ วันนี้อยู่กับด่านที่มีชื่อว่า River City Ball Rolling ครับ ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะอ้อด่านนี้มีทั้งหมด แปด ด่านครับผม ไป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 อ่ะ มาครับ ด่านแรกครับ ลูกบอลกลิ้งหนีครับผม ไปไปไปไม่น่ายากครับ รีบเคลียร์รีบไปแล้วกันนะ จะได้ไปเคลียร์ด่านอื่นด้วย อ่า อันนี้อ่ะนี่เลยแล้วกันนะครับ จอสิงโตครับ แป๊บเดียวละ ไปแล้ว เคลียร์มันน้อง เยี่ยมยอด จบแล้วครับหนึ่งด่าน รอบนี้ได้อะไรครับ น่าได้เป็น เอ็ก พี สอง สองพันเนาะ จะบอกว่า สองหมื่นแล้วเมื่อกี้ ด่านต่อไปครับ มาครับผมด่านที่สองครับ พลังงานจนครับ โอเค ก็คงต้องเป็นรถไฟแล้วแหละ บึ้ม อือหือ สีแดงด้วยไปไปไปเจ้าสิงโตครับ บึ้มมาน้องสวยครับผม รอบนี้ได้อะไรครับ โอ้ รู้สึกว่าจะเป็นด่านให้ เอ็ก พี ป่ะ อ่ะ ได้รางวัลรางวัล drop มา เก้าพัน เนาะ โอเคครับได้ด่านต่อไปครับ มาด่านที่สามครับ ลูกบอลหนึ่งร้อยกิโลพิเศษครับ อ่า รอบนี้ใครดี รถไฟครับผม โอเค อ่ะ ดีนะ ผมเอาเจ้าไต้ฝุ่นมาด้วย เจอเหล็กเนาะ โอเคครับ ไต้ฝุ่นไปเลยละกัน เคลียร์ให้หน่อยน้องเร็ว เคลียร์ให้หน่อย ขี้ขี้ขี้ขอขี้รัวๆน้อง ขอขี้รัวๆ เรียบร้อยครับจบแล้ว โอเคครับ โอ้ ได้สองหมื่นเนาะ อ่ะ เป็นด่านฟาร์ม เอ็ก พี จริงด้วย ไปครับด่านต่อไปครับ มาครับด่านที่สี่ครับ แดง วี เอส ขาวครับ อ่ะ ต้องรีบไปเคลียร์ละ มันมีต้องแปดด่านเลยเยอะเอาเรื่องนี่เนี่ย ไปครับ ไปไปไป เจ้าสลามครับผม โอเค น่าจะได้อยู่ครับ เจ้าส่งของครับ ชนะสีแดงอยู่ โอ้ โดนอยู่เวลาด้วยแฮะ ไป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 รีบไปเคลียร์ครับ รีบเคลียร์ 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 โอเค โอเค น่าจะเคลียร์ละ ไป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  รอบนี้ได้เท่าไหร่กันนะ ดูกันหน่อยสิ ได้สามหมื่นกับอีกห้าพัน ห้าพันก็แย่แล้วครับ ห้าหมื่น ไปด่านต่อไปครับ มาครับด่านที่ห้าครับ นี่ลูกบอลของใคร <laughs> ชื่อด่านเนาะ ไป ไป โอเค รถไฟครับ น่าจะปล่อยเจ้าเต่าไปก่อนเลยเนี่ย อืม มีเหล็กด้วยแฮะ เจ้าเต่าไปครับผม แล้วก็ส่งของครับ ได้อยู่ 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 ไปไปไป เจ้าไต้ฝุ่นครับ เจ้าสลาไปเพิ่มครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ครับ อ่า เจ้าสิงโตครับผม ปัญหาคือตัวเหล็กเนี่ยแหละ มันขวางทางครับ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับ ตัวเหล็กเนี่ย มันแค่ขวางทางเฉยๆครับ จบบ้าน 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 โอเคครับ รอบนี้ได้สี่หมื่น ข้างล่างได้หกหมื่นครับ ไปต่อครับ ด่านที่หกครับผม ฝุ่นจับเต็มไปหมดครับ เปิดมาด้วยตัวเหล็กเลยเหรอเฮ้ยอ่านั้นต้องรอเจ้าไต้ฝุ่นครับไปเจ้าไต้ฝุ่น ขี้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 หน่อยแล้วน้อง โอเคไปไปไปโอ้โหแล้วมามาเยอะซะด้วยดิเฮ้ย ไปช่วยจัดการเจ้าสีแดงหน่อยสลามงับนั่นแหละเยี่ยมยอดอ่าถ้าขี้เอาไม่ต้องขี้แฮะจบละจบละจบละแต่ไม่มีตังปล่อยบาฮามุดแฮะ บ้าเอ้ยอ่ะช่วยกันเคลียร์ไปแล้วกันนะ จบเหมือนกันครับดูซิรอบนี้ได้เท่าไหร่ ได้หกหมื่นข้างล่างได้แสนห้าอู้ อิ่ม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 ไปด่านต่อไปครับ มาครับด่านที่เจ็ดครับหมวกถูกลมพัดปลิวครับ โอเคครับผมงับเลย สวยครับ เจ้าไต้ฝุ่นไปด้วยเพื่อมีตัวเหล็กเนาะ เกียร์ไม่มีตัวเหล็กแค่มีแต่ตัวสีขาว ไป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 รีบไปเคลียร์ครับรีบไปเคลียร์รีบไปเคลียร์ โอเค น่าจะเคลียร์ครับถ้าปล่อยบาฮามุดได้เนาะอ๋อสีแดงเหรอ รถไฟครับไปฟาร์มตังค์ให้บาฮามุดหน่อยเร็ว หาตังค์ไปให้บาฮามุดหน่อยเร็ว ขอร้องแล้ว ไม่งั้นไปจบบ้านมันก็ได้จะได้เคลียร์เหมือนกันครับโอ้โหแล้วบึ้มมาไม่หยุดเลยครับบาฮามุดไปครับ ไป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 ตบมันโอเคครับจบละได้มาเจ็ดเจ็ดหมื่นเนาะกับแปดหมื่นแล้วก็ข้างล่างครับแสนเก้าโอ้เริ่มเยอะละเริ่มเยอะละไปด่านต่อไปครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่ด่านที่แปดของมงกุฎที่สี่แล้วนะจะได้ไม่เสียเวลาครับ อ่ะมันจะได้ไวๆหน่อยนะอ่าจริงๆก็แค่ขี้เกียจตัดหลายๆรอบอะครับมันด่านเดิมอะอ่ะมาครับผมด่านที่แปดก็จะเจอประมาณนี้นะครับสามตัวนี้เจ้าแดงเจ้าขาวแล้วก็เจ้าเหล็กครับ แต่มีข้อจำกัดก็คือใช้ได้แค่พิเศษอะไรนะครับอ่ะไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับไป ขี้เกียจ ตัดคลิปโอเคครับมาเลยมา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  ดูซิรอบนี้ จะมายังไงโอ้จำไม่ได้เลยแฮะไม่ได้เล่นหลายวันละ <laughs> โอ้ยไม่น่าพักไปเลยโอเคครับมา มันออกมาตอนไหนอ่ะ อ่าหรือว่ายังไม่ออกมานะอ่ะยังลบไปก่อนครับผมเฮ้ยมาแล้วแฮะ เจ้าเต่าไปครับ ส่งของครับสลามครับผม โอเคน่าจะประมาณนี้ครับเย่แล้วสลามสวยยังกัดได้อยู่โอ้โหแต่ไม่ตายเออมันอึดเอาเรื่องกันนะเนี่ย ไปครับไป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  เจ้านักวิจัยครับผม ไม่ใช่นักวิจัยไหมอะหรือว่าเจ้าวิจัยเออชื่ออะไรก็ตามช่างมันเถอะครับไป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 เรียบร้อยครับอืมมันตีแรงกันนะเนี่ย ไปเจ้าใส่บอกเลยแล้วกันนะ ไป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 รอเจ้านักวิจัยครับอืมน่าจะเอาตัวคีตัวอื่นมาเนี่ยบ้าเอ้ยช่างมันครับไม่เป็นไรครับ ไปสลามไปงับหน่อยเร็ว งับหน่อยน้อง โอเคเจ้านักวิจัยเพิ่มครับ ขอขี้หน่อยดิขอขี้หน่อยดิขี้ขี้ให้หน่อยดิเพื่อนเออนั่นแหละสวยงามครับผม ไปเจ้าเต่าไปเพิ่มครับ มันต้องบึ้มแล้วแหละเออมาเยอะไหมอะมาเยอะไหมอะไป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 รีบไปเลยครับ โอเคครับ นั่นแหละขวางไว้เจ้าเต่าสลามครับผม โอ้โหมาเยอะว่ะ ไหวไหมเนี่ย น่าจะไหวอยู่มั้ง งับเลยน้องสวยครับไม่มีใครตายเลย แย่ละเต่าผมไปละ เนี่ยมันก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ไปไปไปขี้หน่อยเร็วขี้หน่อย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  รู้สึกว่าการปล่อยไซบอร์กไปไม่ใช่ทางเลือกที่ดีแฮะ บ้าเอ้ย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 สลามไปงับหน่อย งับหน่อยน้องโอ้โหสลามก็ตายเรียบร้อยเพครับโอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนี่อ่ะอีกรอบหนึ่งครับผม โอ้โห ถึงบ้านผมละ อือหือเอาไงดีวะเนี่ยเอ้ยเกินเกินไป โอ้โห เรียบร้อยครับ เอาไงดีวะ ยากเหมือนกันนะเนี่ยเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคครับรอบนี้เอา speed กับ max มาเนาะมันเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห สองรอบ ชนะไหมเนี่ย ไป ไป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  จัดการให้หน่อยเร็ว ไม่งับมัน นั่นแหละโอเคครับไปไปเคลียร์เยี่ยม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  มานี่ครับไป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 ดันไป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  ได้อยู่มั้งได้อยู่มั้งโอเค โอเคนั่นแหละอ่ะประมาณนี้ครับ ไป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 โอเคครับไป ไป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 ให้หมดไปให้หมดไปหมดไปหมดปล่อยใครได้ไปให้หมดครับ โอเคเจ้าผู้เฒ่าจัดการให้หน่อยเร็วเออนั่นแหละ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  โอเคครับโอเคครับ ตีไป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 เวฟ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 อือหืออือหืออือหือเอาเรื่องอยู่เนี่ยผู้เฒ่าสวยครับ อืม ไม่ได้การละไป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 ดันดันดันอ่าเรียบร้อยครับผู้เฒ่าผมมาละ โอ้ยโอ้ยโอ้โหเว้ยเวอร์เกิน ฆ่ามันฆ่ามันขอร้องแหละขี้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 ไปขี้ไปขี้ไปขี้โอ้ยถ้าไม่มีตัวขี้ไปจัดการให้นี่แบบ จบเลยเนี่ยโอ้ตัวเหล็กมาเรื่อยๆเลยครับ ไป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 โอ้ตังหมดละ <laughs> เรียบร้อย น่าจะเรียบร้อยอีกแล้วโอ้ยากเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยโอ้ยเขาชนะกันยังไงอะด่านเนี้ย โอ้ โอ้ โอ้คงต้องใช้สิ่งนั้นแล้วนะ โฆษณาครับผม โอเคครับผมมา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 เดี๋ยวจะใช้โฆษณาละ ชนะเถอะนะ ชนะเถอะนะน่าจะหมดแล้วครับโอเคครับผม เยี่ยมยอดปืนใหญ่ไปก่อนครับอย่าเข้ามา อ๋อโอเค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 จบแล้วจบแล้วในที่สุดในที่สุดในที่สุด ถ้าเมื่อกี้เคลียร์ได้ก็โอเคอยู่นะแต่มันเปลือง item ผมอะผมว่าอยากเปลืองแล้วอะก็โฆษณาเลยละกันนะ <laughs> ไม่ไหวครับพลังแห่งพลังแห่งโฆษณายังไงล่ะ เมื่อไหร่จะตายเนี่ยเฮ้ยโอเคครับคงไม่มีตัวอะไรบึ้มออกมาอีกเนาะถ้าบึ้มออกมาอีกก็ช่างมันครับไม่เล่นแล้วบ้านด่านบ้านเนี่ย โอเคครับผมจบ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 เคลียร์ครับเคลียร์อ่าเรียบร้อยครับ ชนะสักทีครับได้มาเก้าหมื่นกับอีกสองแสนครับผมแล้วก็สามสิบกระป๋องแมวครับ โอเคครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม